อนุโมทนากับญาติโยมด้วย ในคลิปวิดีโอ วนสามเหล่านี้จะ พูดถึงการฝึกประสาท รับรู้ ให้การตื่นตัวไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติเชิงสมาธิหรือการปฏิบัติเพื่อการทำงาน มีหัวข้อสำคัญหลายๆอย่างเราจะเล่า นำมาพูดสู่กันฟังนะครับนะ วิธีแบบนี้เป็นนกลไกที่ มีการใช้แพร่หลายมาก ในทางกลยุทธ์ เชิง วิทยาศาสตร์เชิงด้านการทำงานบ้าง เชิงพาณิชย์บ้างแล้วก็แม้กระทั่งใน ในวัดวาที่เราพูดถึงการนั่งสมาธิการปฏิบัตินั้นปฏิบัตินี้ก็ถ้าพูดถึงการเชื่อมโยงกันแล้วจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ อันดับแรก เราก็จะต้อง พูดถึงสิ่งที่ง่ายๆก่อน เริ่มต้น เริ่มต้นคือ หยุดพัก สักครึ่งสักนิดหนึ่ง สงบสติอารมณ์ ทำจิตให้เป็นสมาธิรู้สึกผ่อนคลาย จากนั้น ค่อยๆสังเกตส่วนต่างๆในร่างกาย ไล่ตั้งแต่ ศีรษะจรดปลายเท้า เริ่มตั้งแต่ กลางศีรษะ ลงไปรอบๆถึงใบหน้า ลำคอ ไล่ลงไปจนถึงแขน ลำตัว ขาทั้งสองข้าง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จนถึงบริเวณขา แข้ง น่อง ข้อเท้า หลังเท้า ฝ่ามือ และปลายนิ้วเท้าปลายนิ้วมือ ถามตัวเองว่า ตอนนี้แต่ละส่วนของร่างกาย รู้สึกอย่างไรบ้าง เราไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องฝืนในการตอบ ถามเรื่อยๆจนพบคำตอบ อย่าคิดคำตอบเองล่วงหน้า ให้นำคำตอบมาจากความรู้สึกที่แท้จริง หากยังไม่รู้สึกอะไรให้ผ่านไปยังส่วนอื่นของร่างกายก่อน แล้วค่อยๆกลับมาตรวจสอบถามความ เสร็จแล้ว ให้นึกถึง อวัยวะบางส่วนของเรา เหมือนแช่อยู่ในช่อง ช่องน้ำแข็งว่าเวลานี้ ลองถามความรู้สึก ดูว่า รู้สึกเช่นไร แล้วค่อยๆคลายความรู้สึก ไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ค้นประสาทสัมผัส โดยวิธีพุ่งจิตไปยังส่วนต่างๆดังนั้น เพื่อหาว่าส่วนใดที่เหนื่อยล้า หรือส่วนใดที่ตรึงเครียด ถามตัวเองว่า ร่างกายเรา มีความสมดุลหรือไม่ มีส่วนใดที่สอดคล้องกับส่วนอื่น จากนั้น รู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างส่วนต่างๆของร่างกายทุกส่วน ถามตัวเองว่า ส่วนไหนที่ผ่อนคลายมากที่สุด ส่วนไหนที่รู้สึก ไม่สะดวกสบาย ให้รู้สึกส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายว่ากำลังสัมผัสถึงสิ่งของบางอย่าง เช่น จับโต๊ะ จับปากกา จับเทียน จับลูกประคำ หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วเคลื่อนความรู้สึก ไปที่เนื้อตัว ผิวหนัง สัมผัสกับเสื้อผ้า ถามตัวเองว่า รู้สึกอย่างไร จากนั้นถามตัวเองต่อไปว่า ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้ ฉันกำลังคิดถึงเรื่องอะไร และถามต่อไปว่า ฉันต้องการทำอะไรที่สุด ในตอนนี้ ถัดไปให้ถามว่า ฉันต้องการที่จะแสดงถึงคุณค่าอะไรในตอนนี้ ถามอย่างนี้ ถามตัวเอง อะไรหรือ คือคุณค่าที่ฉันต้องการทำในตอนนี้ การงานหรือ สมาธิหรือ ปฏิบัติธรรมหรือ หลุดพ้นหรือ หรือว่าอะไร ที่สำคัญกับเราในตอนนี้ ฉันจะทำยังไง กับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ เพื่อถึงเป้าหมาย เพื่อถึง ขีดจำกัด ของศักยภาพ แห่งตัวเรา แล้วอะไร คือที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้ อะไรล่ะ ตอนนี้ที่มันขวางทางฉันอยู่ ไม่ให้บรรลุถึงสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ให้เราสร้างทางเลือกขึ้นมาหลายๆทาง แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันจะเลือก ทางนี้แหละ ที่ฉันต้องการทำ แล้วเราก็ต้อง ลงมือทำในสิ่งที่กำหนดนั้น นี่เป็นทำให้เราตื่นตัว ให้เรารับรู้ว่า จริงๆแล้ว เราสร้างจุดมุ่งหมายได้ จากความคิดเรา แล้วเราก็จะ เดินไปหามัน แม้แต่การปล่อยวาง ยังมีเป้าหมายว่าต้องวางอะไร แม้แต่การทำงานยังมีเป้าหมายว่าจะทำอะไรเพื่อให้ถึงอะไร สิ่งที่ผ่านมาไม่จำเป็นต้องพูดถึง พูดถึงแต่เบื้องหน้าเท่านั้น